ผังที่นั่งของข้าราชการหรือพนักงานในหน่วยงาน เดนเยอร์ได้ให้ข้อคิดไว้ว่า การจัดแผนผังสำนักงานนั้นจะทำให้เป็นไปตามอุดมการณ์นั้นทำได้ยากมาก เพราะมีปัญหามากมาย เช่น การจัดวางเครื่องใช้ เครื่องตกแต่ง จำนวนเจ้าหน้าที่ขนาดของห้อง แสงสว่าง การถ่ายเทอากาศอาจจะไม่สมดุล ไม่เหมาะสม เพื่อเป็นหลักประกอบการพิจารณาและยังได้เสนอแนะหลักการกว้างๆไว้ เก้า ประการคือ หนึ่ง การจัดสายทางเดิน ควรจัดให้เป็นสายตรง หรือรูปวงกลมตัว ยู หรือตัว แอล เพื่อลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นของบุคคลและเอกสาร สอง การจัดพื้นที่สำนักงานให้ปราศจากการกีดขวางทางให้มากที่สุด สาม การจัดโต๊ะที่นั่งทำงานควรจัดให้เป็นไปตามแบบมาตรฐานที่กำหนดไว้ จัดโต๊ะให้หันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อสะดวกในการควบคุมและเสริมให้การทำงานมีประสิทธิภาพอีกด้วย สี่ ควรกำหนดขนาดพื้นที่ทำงานของแต่ละหน้าที่ให้แน่นอน ห้า การจัดวางครุภัณฑ์ เครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ ควรจัดวางไว้ณที่ที่จะหยิบใช้ได้ง่าย ไม่กีดขวางทางเดิน หก ทางเดินผ่านเข้าออกควรให้มีขนาดความกว้างประมาณ สาม ฟุต แต่จะต้องพิจารณาลักษณะงานและจำนวนโต๊ะ ขนาดของโต๊ะทำงานด้วย เจ็ด ควรจัดแสงสว่างให้เหมาะสมกับลักษณะงาน แปด การถ่ายเทหมุนเวียนของอากาศ ภายในสำนักงานจะต้องถ่ายเทได้ดี เก้า การจัดแผนผังตำแหน่งงานควรจัดให้สมดุลกัน มองดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย การติดต่อประสานงานภายในหน่วยงาน เป็นองค์ประกอบหนึ่งทางการบริหารซึ่งมีอยู่ ห้า ประการ ตามแนวคิดของเฮนรี่ เฟโย ได้แก่ หนึ่ง การวางแผน สอง การจัดองค์การ สาม การบังคับบัญชา สี่ การประสานงาน และ ห้า การควบคุม ซึ่งการประสานงานถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญในการบริหารจัดการ โดยการประสานงานทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยงให้การบริหารจัดการ มีความเหมาะสมกลมกลืน ไม่ซ้ำซ้อน ไม่ขัดแย้ง มีการดำเนินงานอย่างราบรื่นเกิดประสิทธิภาพ
อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้สำนักงาน แหล่งที่มา วิธีการใช้ การควบคุม การบำรุงรักษาและอาคารสถานที่ เครื่องใช้สำนักงานหมายถึง เครื่องมือเครื่องใช้ที่ช่วยในการปฏิบัติงานของพนักงานในสำนักงาน ให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และถูกต้องชัดเจน สร้างความประทับใจแก่ผู้รับอันจะนำไปสู่ความสำเร็จในการติดต่อเครื่องใช้สำนักงานในปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นกลไกทางอิเล็กทรอนิกส์ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นเครื่องใช้สำนักงานอัตโนมัติ เครื่องใช้สำนักงานนับว่ามีความสำคัญต่อสำนักงานและองค์การในการนำมาช่วยพนักงานในการปฏิบัติงานให้มีความสะดวก ประหยัดแรงงานและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการจัดประชุม การบันทึกการประชุม การประชุมหมายถึงการที่บุคคลที่มารวมกันเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเป็นระบบระเบียบและมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ธีรวรรณ รุ่งเรือง ให้ความหมายการประชุมหมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาพบปะกันอย่างมีจุดมุ่งหมาย ตามวัน เวลา และสถานที่ที่กำหนด เพื่อหารือปรึกษา เพื่อหาข้อยุติต่างๆ เช่น เพื่อหาความรู้ เพื่อฝึกอบรม หรือเพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ องค์ประกอบของการประชุม ประธาน ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำในการประชุม เพื่อให้การประชุมดำเนินไปจนบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล รองประธาน ทำหน้าที่แทนประธาน เมื่อประธานไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ กรรมการ กรรมการหมายถึงผู้ที่มีหน้าที่เข้าประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และออกเสียงลงมติ กรรมการและเลขานุการ ผู้ทำหน้าที่จดบันทึกการประชุมและจัดเตรียมการก่อนการประชุมประธานประชุมนอกเหนือไปจากการทำหน้าที่เช่นเดียวกับกรรมการคนอื่นๆ